พาทุกคนมา ซ่อนแมงอีนิ่วแล้วก็ซ่อนปลาพันนะครับทางห้วย เขาก็จะเก็บปลากันนะครับ ตรงลำห้วยแบบนี้นะครับ
เออไม่
ซ่อนนะเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ
ดูไว้ทำไม
นะครับ
เออ
นี่
เออ
นี่
ปกติ ผมผิดนะครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาปะกับผมจ้องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือ วันนี้เราก็จะมา ซ่อนแมงอีนิวนะครับ นี่ กระติกเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ ก็ก็จะมี อาจารย์บอยและ สอบุญทันนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่า สอบุญทันอยู่ตรงไหนนะครับ ไป
เอาวันนี้เราก็มา พาทุกคนมา ซ่อนแมงอีนิ่วแล้วก็ซ่อนปลาพันนะครับทางห้วยนะครับ อันนี้ก็มาตีคอกงัวของลุงนะครับห้วยไหนใต้นะครับเนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โห กำลังดีเลยนะครับไปแล้วครับ <laughs> สอบบุญทันนำทางไปแล้วครับ ก็ ตังห้วยนี่ก็จะเป็นตังห้วยนายนะครับเนาะห้วยนายก็เป็น ลำห้วยที่มาจาก หมู่บ้านนะครับ ที่ลุ่มหมู่บ้านมาแล้วก็ ลองมาพี่กับพด ปากนายนะครับหมู่บ้านประมงปากนายก็เดี๋ยวเขาจะมา ซ่อนปลาพัน ว่า อย่างก็
เขาอยู่นี่จ้ะ
ใช่ก็
เมื่อเขาอยู่นี่จ้ะ
ว่าจะมันดิเขามาซ่อนไป วันนี้เขาก็มาซ่อนปลา แล้วก็ซ่อนแมงอีนิวกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำ สายห้วยนายนะครับก็ยังพอมี น้ำเลี้ยงนะ เอาไว้นะสำหรับ เป็นน้ำเลี้ยงของ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็จะช่วงหน้าแล้งก็จะปากันมาหาปูหาปลานะครับ
หมู่บ้าน
อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหนี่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 
เธอป้าปางดูปิ
อันนี้ก็จะเป็นรอย ห้อยที่เขา ตึดแคนะครับกั้นนะ นี่เป็นกั้นน้ำเนาะกั้นน้ำพอน้ำแห้งน้ำตรงนั้นมันแห้งกาเดียวก็จะ เขาก็จะเก็บปลากันนะครับตรงลำห้วยแบบนี้นะครับ
เออ
วันนี้เราก็จะให้จานดิวโชว์ โชว์การซ่อนนะครับ
วิธีเอาแมงอีนิ้ว
วิธีเอาปลาพันแล้วก็แมงนิ้ว จะดูซ่อนปลาพันก่อน นี่นี่
ครับ
ลักษณะมันหินขาวๆแบบนี้นะครับมันก็จะมีปลา ปลากล้วยนะปลาพันปลากล้วยนะครับอยู่เนี่ย
เอาเกินไว้จะนี่
ไว้
อืม
เนี่ย
เอามา
เอาเอาฝากระติกไว้มาได้ ไม่ละ อ้าว
นะครับก็จะเป็นการ
ไว้ ไม่
ซ่อนนะเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ
ไว้ทำไมนี่
ช่วงเวลา ว่างจากไร่จากนาจากสวนแล้วก็จะมาซ่อนป่าเนาะ
เราจะมาเดาว่าได้หรือไม่ได้
หาซ่อนป่านะครับ <laughs>
อ๋อมีสักตัว
บ่ได้
มาครับเราก็จะไปหาหาดนะครับเราจะเอาแมงอีนิ้วนะครับ
โอ้โห เกี่ยแมงบง
นี่ครับหลัง
สอบุญทัน อุปกรณ์ ของเขาก็จะใจส่วนมากก็จะใจหิงนะครับอันนี้เขา คนไทย
โอ้ อีนิว
ภาษาไทยห้องภาษา
ใจมือเลยค่ะ วิดีโอได้อีนิวใจมือเลยค่ะ
<laughs> ภาษากลางเขาจะห้อง สวิงเนาะแต่ภาษาเหนือเขาจะ
วิดีโอ
ห้อง
โอ้เต็มเลยครับอีนิ้ว
เขาจะห้องว่าหิงนะครับ
มาเข้ามาใกล้ๆโอ้เต็มเลย
เอาไว้ซ่อน ซ่อนป่านะครับ
วิดีโอ วิดีโอ
อันนี้ก็จะ
เอาคู่มา
อีนิว
จับแมงอีนิ้วนะครับ
วิดีโอค่ะน้องได้อีนิวสเดียว เดียวนี่
อันนี้คือ
อันนั้นนอน
คืออะไร
ควาง ได้ก็
โอ้เต็ม
นี่
นี่
นี่ครับนี่อันนี้คือแมงอีนิ้วนะครับ
โอ้
นี่ยัง
นี่ลักษณะของแมงอีนิ้วนี่นี่ โอ้โห
ปี
เออบอบอเอาความ
อันนี้เขาก็จะเอาไป ทำเมนูนะครับ
เมนู
แกง
เมนูแบบอยากเห็นกินสดๆเลยอุ้ยตัวโคตรใหญ่เลย
นี่
น้องไป
เอ้ยไอ้ โอ้ยอย่าป้านี่แล้ว นี่
<laughs> ตัวโคตรใหญ่
ออกมา
<laughs> ตัวโคตรใหญ่ของจันดิวครับ
เอาไว้ หนึ่งสองสาม
ปลา ปลาซิว
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม เอาได้
ปลา เนี่ย จะได้ปลา ได้ปลาซิวน้อย
ไม่หรอก
ได้แมงอีนิ้ว นั่นออก
ดู
ตัวน้องมันหันขึ้นนั่นนะ
โอ้โหนี่นี่นี่ เจอลูกคอกปลากั้ง
อืม
มันเน่น
เรามาเจอช็อตเด็ดแล้วครับ
โอ้
นี่
โห
นี่
ปกติ โอ้โห
อันนี้เป็น อันนี้ก็จะเป็นปลา
น้ำออกไปหน่อยหนึ่งอะ
กั้งนะครับโอ้โห
ไอ้ดิว
ปลาช่อนกั้ง
เดี๋ยว นี่
มาทันมาเอาได้มาใส่
ดูหาง เราจะปล่อย
ไอ้บอกหันห้าม
อืมปลากัง วิธีเอา
นี่ก็เราจะซ่อนเอานะครับ ซ่อนเอา
พี่บอยเอาลงไอ้เนี่ยพี่บอย
ได้ครับ
บ่มี
เอาลงดูรูปเนี่ย
บ่มีป่าเลย
เสานั้น
แสดงว่าเขา
ตัวป่วน
สวัสดีครับ
แสดงว่าเขานี่ไปแล้วเขาติดแคไปแล้วเพราะว่ามี
ตัวป่วน เดี๋ยว
มีหอยเขาติดแคกัน
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป เนี่ยบนครับเนาะไป
อืม ปู ปูปู อืม เจอปลาขอกั้ง อันนี้ปลาขอกั้งก็จะเป็นกับแมงดา แมงดายิวนะครับ
อืม
โอ้นะ
ปลากังรุด
อันนี้ไง ยังได้อยู่
เอาละ
เดี๋ยวบุญทัน ทำปลาผมหาย
หมดหมด
เอ๊ะ ไปยิงแมงอะไรวะ
หมด โอ้ยเคยอยู่ในน้ำก็ได้
โอ้ลูกปลาเอี้ยน ทุกคนครับ
โอ้เจอลูกปลาเอียนครับ
ทุกคนครับเจอเจอลูกปลาไหล นี่ลูกปลาเอี้ยนครับนี่ เนี่ยนี่ลูกปลาเอี้ยน
เนี่ย
อืม
เอาใส่ไว้ใส่ไว้
เออ
ปลาไหล
เออเดี๋ยวเอาไปปล่อยสระ
ซาไหน
สระ
ซาลุงโซน
น้องปลาดุก
ซาลุงโซน
เออ
โอ้ยซาปีหูปุ่นน่ะ
พูดดีๆดู
นี่
อืมลงไปละ
มาสู่คำนี้เหอะ
นี่ครับอยู่ใน
ตรงนี้น่าจะบ่มีป่าพันธุ์ป่ากล้วยนะครับพ่อดูลักษณะแล้วเขามี หอยกัดเอาไปก่อนหน้าเขาแล้วพ่อเขามีกัดอึดแคไปเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเอาไปตั้งหน้าปุ๊บดีกว่า
โดด
อันนี้ก็ จะเป็นวิธีการกั้นน้ำนะครับ เอาไว้ให้สำหรับงัวควายได้เอาไว้นอนนะครับไว้กินไว้ใจนะครับ ไว้กินไว้นอนเนาะก็จะปีเนี่ยครับถ้าเป็น โม่งน้ำอู้อู้ปลาปลาปลา ถ้าเป็นโม่งน้ำจะอีแต่ เป็นโม่งเป็นวังที่นี่ปลาใหญ่นะครับก็จะเป็นปลาปลา ซิวปลาเก็ตรูๆนะครับ อยู่ตรงใน แต่เราบ่สามารถเอามันได้เนาะ เองเนาะเอามาซ่อนแมงอีนิวด้วยกันนะครับ เอาแมงอีนิว เอาดิไป นี่เอา
ครับคุณปรางได้ครับ โอ้โห
ฟัง พี่บอยได้งูห้าม อยู่ในห้าง
ไปเอียนวางงู
งูหน่อย
ดูจานบอยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
พี่บอย ดูแก้มจันไว้ ดูแก้มจันไว้ครับ
เฮ้ยในนี้น่าจะเป็นมีปลาคอกั้งนี่ ก่อนดูก่อนก่อนดูก่อน
นี่นะ
อู้ มีงูอยู่ว่ะ โอ้โหได้แต่ปลาซิว นี่เป็นปลาซิวน้อยครับ
นี่ครับปลาซิว เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้
อ้าว
เออ
นี่ครับ
โอ้เนาะ โอ้เนาะตกไปเห็น กระติกตั้งอยู่ ติกตั้ง
นี่ครับ แบมือหน่อยแบมือหน่อย
นี่
โอ้เต็มเลย ท่านผู้ชมนี่ เต็มกระติก
ครับเดี๋ยวเราก็จะปา กันไปทำเมนู
ตำมะยมครับ
<laughs> เดี๋ยวเราเอาเนี่ยเอาเตรียมมะยมมาจากบ้านนะครับ เนี่ย เตรียมมะยมมาจากบ้านแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปตำกับตีเถียงนา ฝั่งนู่นนะฝั่งห้วยฝั่งนู่นเนาะ
ไป
ไป ไปเดี๋ยวไปทำเมนู ตำมะยมเนาะ <laughs>
เจ้าเลือกกับพี่
เอากันใจ น้ำตามธรรมชาตินะครับเอาไปล้าง มะยมเลยเนาะ ล้างมะยมมากาเดี๋ยวเราไปตับ ทำเมนูตับ เอามาถึงเถียงนาแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมา ทำเมนูส้มตำกัน
เนี่ย
ตำมะยมกันไปดิวจันเอาขึ้นเลย นะครับ มีครบทุกอย่าง นี่นี่ อันนี้ก็เป็นครัวไฟนะครับ
มาครับ
ครัวไฟไว้ประกอบอาหารเนาะก็มี
เดี๋ยวผม
เกือบๆทุกอย่างเลย
ไม่ผมขอเป็นคนตำ
โอเคครับจะดิว เครื่องปรุงนะครับก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับผงชูรสรสดีเหมือนกับอยู่ในบ้านนะครับ เหมือนกับอยู่ในบ้านตรงๆเลย
มีทีวีผมครับ จะกลัวอย่างครับดูนี่
นอนสบายใจครับ
โอ้สาวพุทธนอนนี่ทุกวัน ต่ำมือเรียกเนี่ยถ้าต่ำมือเรียกกินบะลำ
จันดิวลงมือตำมะยมก่อนเลยเอาละจันดิว จันดิวใส่ยังลงไปละ
พริกและผงชูรสครับ
ครับพริกผงชูรส
ผงต่อไปก็คือ
กระเทียมมีแค่ไหน
ไหน
ครับจันดิวลงมือแล้วครับ ใส่ กระเทียมลงไป
ในท่านี้นะ
เอาละครับเจนดิว ทำเมนู ตำ มะยมนะครับก็คือทำเมนูตำมะยมส้มๆเลยนะครับเนาะ
นะครับเราก็ต้องแก้หาเตรียมพร้อม แต่เรายังจะบ่ใส่เราจะใส่อันนี้ไปก่อน มะยมที่เราตำไว้
มะยม เดี๋ยวเราก็จะตามกินกันนะครับ
เดี๋ยวแบบผมเขาจะว่า
ปีบอยฮ่าปีบอย ลงไหนที่ก่อน หลายไม่เจ้
ครับคือจานดิว ทำเมนูเอ้าอะไรวะ เอ้า นี่ปลาดุก โอ้โห
เฮีย
ปลาดุก
กูว่าแล้ว
<laughs> ปลาดุกอยู่นี่สองสามตัวนะครับ เดี๋ยวมาแรกนี่จานยุ้ยน่าจะทำเมนู ผัดเผ็ดปลาดุก แต่ของเรา มาชิม
นี่นะครับของจานยุ้ย
ตำบังยม ลงไปแล้วครับ
เอานี่ยังยังยัง
พอนะ
ตั้ง ตั้งก่อน ตั้งก่อน
เอาแล้วครับ จานดิวใส่ห้าลงไปละ
ไปบ่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปก็คือน้ำตาล นี่ บ่เล่นแล้วครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กิน
หมดเลย
อืม สองผู้ท่านบอกใส่หมดเลยนะ
นี่
เอาจิ้มเลยเร็วพี่
ลองจิ้มดู
เดี๋ยว
ลองมาทานจิ้มดู จิ้มจิ้ม ลองจิ้มดู
อืมโอ้ย
จะได้ล้ำก่อน เฮ้ย
นี่ยังไงลำก่อนยกมือ
แก่นมัน
เดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับ
ไว้นี่ป่าเนี่ยนี่
นิดหนึ่งเนาะ อืม
ใบนี่ห่าเนี่ย
ออกหวานๆครับ
นี่ห่านี่ห่าเนี่ย ลุงใบนี่ป่ายัง ป่าว่า
กลางน้ำกันเลยนะครับ อือหือ
ผมผิดนะครับ ผมไม่ไหวแล้วผมกระโดดลงน้ำดีกว่า
เผ็ดครับ
โอ้ ไม่
อือหือ
นี่กลับป่ามาอยู่บรรยากาศ กลางลำห้วยนะครับ
ไหน
อยู่ห้วยนาย กับตำมันยม เปรี้ยวๆเลยครับ จอบโบราณจอบโบราณเอา ใบหอมใส่
อืม
แซ่บ ฮะ เปรี้ยว สุดยอดครับเผ็ด อีจ้าขนาด
มันมัน มัน
จอบมือท่านเบาครับ
มัน
เผ็ด กินไม่ได้ครับ
มัน มันมัน พี่บ้าว น้องบอยพี่บ้าวกลับบ้านเหรอ
ฮะ นะครับ ก็เป็น อันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับสำหรับช่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือของผมด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับ